การเปลี่ยนแปลงชนิดของบรรจุภัณฑ์นั้น ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์ของนมไทยเดนมาร์ก
แท้100%โฉมใหม่ นี่เลยนมไทยเดนมาร์ก ดื่มได้ทุกวัย ดื่มนมไทยเดนมาร์ก
ทำให้ผลิตภัณฑ์นมนั้นสามารถกระจายและส่งต่อไปยังพื้นที่ต่างๆ โดยที่นมยังมีคุณภาพสูงสุดจนถึงมือผู้บริโภค ทำให้ในปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์นมไทยเดนมาร์กมีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนม UHT นมพาสเจอไรส์ นมเปรี้ยว และโยเกิร์ต รวมไปถึงผลิตภัณฑ์นมโรงเรียนอีกด้วย
สำหรับโครงการอาหารเสริมนมเรียนในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 นะครับ ในขณะนั้นเอง FAO ได้รณรงค์ให้มีการดื่มนมนะครับในโรงเรียนทั่วโลกเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาทุพพลภาพของเด็กนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลได้เห็นความสำคัญ ก็ได้เริ่มโครงการอาหารเสริมนมเรียนในเบื้องต้น บางครั้งเองเนี่ยเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเอง เมื่อผลิตผลิตภัณฑ์นมมาแล้วบางครั้งเนี่ย ก็เกิดปัญหาเรื่องของ demand หรือ supply ในตลาดนะครับ บางครั้งไม่ได้เกิดจากปัญหาภายในประเทศ อาจจะเกิดปัญหาจากต่างประเทศ อย่างเช่นที่เกิดขึ้นเมื่อสักปี 2551 ที่เกิดปัญหาเมลามีนขึ้นในประเทศจีนนะครับส่งผลกระทบต่อความต้องการตลาดโดยภาพรวมมาถึงประเทศไทยด้วย ตรงนี้เองเนี่ยโครงการอาหารเสริมนมเรียนก็เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหามาโดยตลอด ก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่ทางโครงการนี้ได้มีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมครับ
แม้ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าที่นมกล่องแรกของคน